FXN Studio ภูมิใจนำเสนอ เทพยุทธเหนือโลก ตอนที่ 951
การก้าวข้ามเขตแดนของเจ้าเด็กนี่ มันช่างน่าสนใจยิ่งนักนะ
การก้าวข้ามเขตแดนของหยางไข่ในครั้งนี้ มังกรทองของเขานั้นได้แปรเปลี่ยน กลายเป็นมังกรสีดำตั้งง่าอยู่บนท้องฟ้า และได้ทำการประทับ กลับเข้าสู่ร่างของหยางไข่
เจ้าเด็กน้อย ข้าดีใจด้วยนะ ที่เจ้านั้นใช้เวลาเพียง3 เดือนก็สามารถบรรลุเขตแดนเทวะขั้นที่3ได้ แม้ว่าเจ้าจะใช้สมบัติวิเศษ แต่มันก็เกินความคาดหมายของข้า ข้าคิดว่าเจ้านั้นคงใช้เวลาสัก6 เดือน แต่เจ้ากลับใช้เวลาเพียงเท่านี้ เจ้านั้น จึงมีพรสวรรค์ไม่น้อยเลยนะ
ข้าต้องขอบคุณ ผู้อาวุโสอย่างยิ่งนะ แล้ว ผู้อาวุโสนั้นได้รับข่าวคราวจากฮาลีคาเฟิงบ้างหรือไม่ล่ะ
ก่อนหน้านี้หลิงซูฟงได้นำสมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบมาให้แล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่า จะยังขาดมังกรเต่าวิญญาณ เขากล่าวว่า ฮาลีกาเฟิงนั้นไปยังดาวแห่งโอสถเพื่อนำกลับมานะ คงใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนนี้
ถ้าเช่นนั้นข้าจะไปดูอาการของนายหญิงข้าซะก่อนนะ อาจจะเป็นเพราะ ไขกระดูกหิมะน้ำแข็ง จึงทำให้จิตใจของข้านั้นไร้ซึ่งความหวั่นไหวเมื่อข้าทำสิ่งเหล่านี้ไป หลังจากที่ข้านั้นช่วยเหลือนางสำเร็จ ข้าจะต้องตัดสัมพันธ์นี้ในทันที ความรู้สึกระหว่างข้ากับนางนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าโซ่ผนึกวิญญาณ แต่ต่างจาก ความรู้สึกที่ข้ามีให้กับศิษย์พี่ตัวน้อยและสู้เหยียน แต่ว่านี่นะ มันก็คงไม่ต่างกัน เมื่อโซ่ผนึกวิญญาณถูกปลดปล่อย นางก็คง ต้องการสังหารข้าในทันที เพื่อปิดบังความลับของนาง 1 เดือนต่อมา
ปรมาจารย์ วัตถุดิบนั้นมาส่งตามกำหนดแล้วล่ะขอรับ งั้นหรือ เสร็จแล้วเจ้าก็ออกไปได้แล้วล่ะ ทุกอย่างนั้นเตรียมพร้อมหมดแล้ว เหลือก็เพียงแต่ต้องให้พวกเขานั้นลงมือจัดการเท่านั้น
หลังจากที่ผ่านมา1 เดือน เขตแดนเทวะขั้นที่3ของหยางไคนั้นก็เริ่มเสถียร แม้ว่าในอนาคตจะสามารถใช้ที่แห่งนี้ ทำให้พลังเสถียรได้มากกว่านี้ แต่ดูเหมือนว่า ตอนนี้ หยางไคกำลังเก็บธง7สี
เจ้ามาแล้วงั้นหรือ รับแหวนมิตินี้ไปสิ วัตถุดิบทั้งหมดนั้นอยู่ในนี้หมดแล้วล่ะ พวกเขานั้นเตรียมไว้ให้เจ้าทั้งหมด 2,000 ส่วน ทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุดิบขั้นราชันเทวะทั้งสิ้น เอาล่ะ ข้าอยากเห็นแล้วสิ ว่าเจ้าจะปรุงโอสถที่กำเนิดเมคาโอสถได้ยังไงนะ
ผู้อาวุโส อย่าลืมสิ่งที่พวกเรานั้นพนันกันไว้ด้วยล่ะ
ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ ข้านั้นเป็นคนรักษาสัจจะ เจ้าต่างหากล่ะเตรียมใจแล้วหรือยังที่จะรับใช้ข้าไปตลอดชีวิตนะ
ถ้าเช่นนั้นท่านก็คอยดูกันแล้วกัน ผู้อาวุโสคงไม่ว่านะ หากข้านั้นจะใช้เตาปรุงโอสถของท่านนะ
เพียงแค่เจ้าสรรสร้าง สิ่งที่เจ้ากล่าวออกมาได้ แค่นั้นนะมันก็เพียงพอแล้วล่ะ ต่อให้เจ้าทำลายห้องนั้นหรือว่าเตาทั้งหมดก็ไม่เป็นไรไปหรอก หากว่าเขา สามารถปรุงโอสถที่กำเนิดเมฆาโอสถออกมาได้จริง ข้าก็จะสามารถเรียนรู้กับเขาได้ แม้จะต้องเสียหยดวารีสุริยาหยินไปครึ่งหนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่า และถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่สามารถทำได้ เขาก็จะกลายเป็นทาสของข้า และรับใช้ข้าไปตลอดชีวิต นี่มันจังดียิ่งนักเลย <laughs>
ณห้องปรุงโอสถ ข้าขอใช้เตานี้ก็แล้วกันนะ
เจ้าเด็กน้อย สายตาไม่เลวนี่ เตาปรุงโอสถนี้เป็นเตาปรุงโอสถที่ข้าหวงแหนมันมากที่สุดเลยล่ะ
เอาละ ถ้าเช่นนั้น ข้าจะเริ่มทำการปรุงโอสถแล้วนะ
ไม่เลวนี่ แต่ว่า วัตถุดิบทั้ง 2,000 ส่วนนั้น หมายความว่าเขาจะต้องปรุงโอสถแบบเดียวกันมากถึง 2,000 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ใด แน่นอนว่าจะต้องใช้เวลาที่ยาวนานพอสมควร จิตใจที่นิ่งขรึม คงจะสามารถถูกทำลายไปได้โดยการปรุงโอสถอย่างต่อเนื่อง หากเกิดเหตุการณ์นั้น ก็จะหวังว่าจะปรุงโอสถต่อไปได้เลย เพราะไม่ว่ายังไงก็ไม่มีทางสำเร็จเด็ดขาด <laughs> ดูไปเรื่อยๆกันแล้วกัน ฮะนั่นมัน เพลิงแห่งปราณจิตสัมผัสนี่
ตอนที่ 952
มันคือเพลิงแห่งปราณจิตสัมผัส หากครอบครองเพลิงแห่งปราณจิตสัมผัสในการปรุงโอสถแล้วก็ ไม่ว่าผลลัพธ์ในระดับขั้นใด มันก็จะยกระดับขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว แต่เท่าเด็กน้อยจะมีรากฐานการปรุงโอสถที่แข็งแกร่งมากยิ่งนัก เขาเริ่มทำการสกัด วารีโอสถแล้ว สมควรแล้วล่ะนะที่เป็นเพลิงแห่งปราณจิตสัมผัสนะ แน่นอนว่าแม้ว่าเขานั้นจะมีการบ่มเพาะที่เขตแดนเทวะขั้นที่3แต่เมื่อมีคุณสมบัติของเพลิงแห่งปราณจิตสัมผัสแล้วสมุนไพรขั้นราชันก็สามารถปรุงขึ้นมาได้ในเวลาอันสั้นเลยนะเนี่ย บ้าเกินไปแล้วนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
<laughs> ต่อเลยดีกว่า
เขาปรุงโอสถเพลิงอำลาครั้งแรกแต่สามารถสกัดวารีโอสถและสร้างไข่กลขึ้นมาได้ในเวลาเดียวกัน นี่นะเหรอคุณสมบัติของเพลิงแห่งปราณจิตสัมผัสนะ
ที่ท่านเห็นไปเมื่อครู่นะ มันก็แค่ออเดิร์ฟเท่านั้นแหละ ต่อจากนี้ไป นี่แหละของจริง เฮ้ย
เป็นไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเขาสามารถปรับเปลี่ยนค่ายกล ได้ในระยะเวลาอันสั้นมากกว่า10ค่ายกล ค่ายกลเหล่านี้มีบางค่ายกล ที่ข้านั้นเป็นผู้คิดกล เห็นได้ชัดเลยว่าเขานั้นแอบเรียนรู้วิชาการปรุงยาของข้าและนำมันมาปรับใช้นะ เมื่อประทับค่ายกลเหล่านั้นแล้วมันจะช่วยยกระดับผลลัพธ์ให้มากขึ้นไปอีก สัมผัสได้ ข้าสัมผัสถึงมันได้ พลังเช่นนี้พลังแบบนี้ เจ้าจะหยุดทำไมนะ ปรุงโอสถต่อไปสิ เจ้าจะหยุดทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ ข้ากำลังสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง เจ้าจะหยุดก่อนทำไมกันล่ะเนี่ย
ผู้อาวุโส ท่านนะ ช่วยอยู่เงียบๆหน่อยจะได้ไหมเนี่ยฮะ หากท่านเป็นเช่นนี้ข้าก็ไม่อาจจะสามารถปรุงโอสถได้นะ
ตอนนี้เขาปรุงโอสถเสร็จแล้วอย่างนั้นหรือ มันเป็นครั้งแรกนี่นะ ก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะผิดพลาดนะ ก็ได้ ข้าจะนั่งอยู่เฉยๆ รับรองว่าข้าจะไม่รบกวนเจ้าเด็ดขาดนะ เจ้าปรุงโอสถต่อไปเถอะ
แม้ว่าข้านั้นจะบ่มเพาะอยู่ในเขตแดนเทวะขั้นที่3แต่สามารถทำได้เช่นนี้ ก็ไม่แปลกแล้วนะ ที่เขานั้นจะมีท่าทางเช่นนั้นนะ การปรุงโอสถครั้งแรกของข้านั้น ข้ายังไม่คุ้นชินกับความร้อนในการปรุงโอสถเพิงอำลาสักเท่าไหร่ ดูเหมือนว่า ต้องทำความสะอาด เศษซากที่ตกค้างอยู่ภายในโอสถซะก่อน เอาละ มาลองดูอีกครั้งก็แล้วกัน ดูเหมือนว่าครั้งนี้ ก็จะไม่สำเร็จอีกแล้วนะ อีกครั้ง อีกครั้งก็แล้วกัน นี่มันอะไรกัน ยังไม่สำเร็จอีกอย่างนั้นหรือ
ทำพลาดติดต่อกันถึง3 ครั้ง เจ้าเด็กนี่มีจิตใจที่เข้มแข็งไม่น้อยเลย กลิ่นนี้มัน สำเร็จแล้วอย่างนั้นหรือ ไหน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 ดูหน่อยสิ
<laughs> นี่นะมันแค่เริ่มต้นเท่านั้น
เมื่อครอบครองเพลิงแห่งปราณจิตสัมผัสในการปรุงโอสถ ความเร็วของมันนั้นช่างน่าประหลาดยิ่งนัก
ตอนที่ 953 หยางไคนั้นยังคงทำการปรุงโอสถอย่างต่อเนื่อง โดยอยู่ภายใต้การสังเกตการณ์ของผู้อาวุโสจงเอา
เจ้าเด็กนี่ ปรุงโอสถขึ้นมาวันละ10 เม็ด ไม่มากและก็ไม่น้อยเกินไป แต่สิ่งที่แปลกไปกว่านั้น ยิ่งเขาปรุงโอสถ แม้ว่าจะใช้เพียงเตาเดียว แต่เขายิ่งใช้ข่ายกลที่ซับซ้อนมากขึ้น เมื่อข้าตรวจสอบแล้ว มันกลับไม่ตรงกับค่ายกลใดที่ข้านั้นได้คิดค้นไว้เลย
เขากำลังคิดค่ายกลขึ้นมาใหม่อยู่เสมอเลยอย่างนั้นหรือ ฮ่า สำเร็จแล้วสิ หา
ไม่มีแม้แต่ชีพจรโอสถเลย นี่มันก็ผ่านมา1 เดือนแล้วนะ ข้าคิดว่าเจ้านั้นมีความสามารถที่น่าทึ่งซ่อนอยู่แท้ๆ แต่หากว่าเป็นเช่นนี้ ก็มีแต่จะต้องพึ่งวาสนา ให้ก่อกำเนิดเมฆาโอสถ ข้าแนะนำนะ ว่าให้เจ้านะยอมแพ้ซะเถอะ
ข้าน่ะ ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งวาสนาหรอกนะ โอสถเหล่านั้นที่ข้าปรุงออกมา ก็เพื่อทำให้รู้สึกคุ้นชินก็เท่านั้นนะ อย่างน้อยข้าก็รู้แล้วว่าค่ายกลแบบใดที่เหมาะสมในการปรุงโอสถเพลิงอำลานะ หลังจากนี้ท่านจะได้เห็น เหตุการณ์ที่น่ามหัศจรรย์มากกว่านี้อย่างแน่นอน
ช่างโอ้อวดยิ่งนักนะ หลังจากนั้น ความเร็วของเขาก็มากขึ้นเรื่อยๆ ความก้าวหน้าของเขานั้นเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ตอนนี้โอสถ1 เม็ดเขาใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วยาม และวัตถุดิบที่ใช้นั้นก็ไม่ได้เสียเปล่า เห็นได้ชัดเลย จากขี้เถ้าจากการปรุงโอสถที่ตกค้างอยู่ภายในเตาปรุงโอสถ โอสถเหล่านี้ไม่ได้สูงส่งมาก แต่ว่ามันนั้นก็ไร้ซึ่งมลทิน นี่นะเหรอ การใช้เพลิงแห่งปาจิตสัมผัส ช่างเป็นอะไรที่น่ากลัวยิ่งนัก เฮ้ ทำเป็นพูดจาปากดีนักนะเจ้านะ
อะหา ผู้อาวุโสท่านนี่นะ วันต่อมา
เฮ้ ชีพจรโอสถอย่างนั้นหรือ ไม่แล้วนี่ ในที่สุดแมวตาบอดก็เลยจับหนูได้สำเร็จสักทีนะ แต่จะเป็นเช่นนี้ไปได้นานสักแค่ไหนกันนะ <laughs>
วันต่อมา
เฮ้ เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย เจ้าเด็กนี่มันจะโชคดีเกินไปแล้วนะ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย
วันต่อมา และวันต่อมา
ชีพจรโอสถอีกแล้ว
1 เดือนต่อมา อ่ะ ผู้อาวุโส หา
ข้าเรียนรู้การปรุงโอสถมานานมากกว่า100 ปี การกำเนิดชีพจรโอสถนั้นจะต้องพึ่งพาโชคชะตาเท่านั้น แต่กลับกัน โอสถที่เจ้าปรุงออกมานั้นกำเนิดชีพจรโอสถมามากถึง30 ส่วน นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ เจ้านะ จงสอนข้าซะ
การปรุงโอสถของข้านั้นไม่ใช่ว่าจะสามารถเรียนรู้ได้ทุกคนนะ ถึงแม้ว่าข้าจะเคยสอนให้แก่ผู้อาวุโสในดินแดนต้าหลูก็เถอะ
เฮ้ นี่เจ้าคิดจะดูถูกข้าหรือไงกันนะ อย่างน้อยข้าก็จะเรียกเจ้าว่าเป็นอาจารย์ของข้า เฮ้ยเจ้าเด็กบ้านี่ เฮ้ย ช่างเถอะ ข้าจะเรียนรู้มันเองกันแล้วกัน
ถ้าเช่นนั้นพวกเรามาทำการแลกเปลี่ยนกันดูไหมล่ะ วิธีการปรุงโอสถของท่านที่หลากหลาย ข้าน่ะต้องการมันอย่างยิ่งเลยล่ะ
เอาไป เจ้าเอาไปศึกษาดูเองกันแล้วกัน
ตอนที่954นี่มัน ล้วนแล้วแต่เป็นวิธีการปรุงโอสถ ที่ใช้หลายเตาปรุงโอสถนี่ แต่ว่าท่านผู้อาวุโส แม้ว่าข้านั้นจะเรียนรู้มันได้แต่ข้าก็ไม่ได้มีเตาปรุงโอสถมากมายถึงเพียงนั้นนะ
เช่นนั้น ก็เอาเตาปรุงโอสถของข้าไป10 เตาก็แล้วกัน
ผู้อาวุโสแต่ท่านนั้นมีเตาปรุงโอสถมากมายนะ ข้าขอท่านครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะ
เฮ้ ไอ้เจ้าเด็กบ้าเอ้ย เจ้ารู้ไหมว่า ข้าจะต้องผ่านอะไรมาบ้างนะกว่าจะได้มันมานะ กว่าข้าจะมีเตาปรุงโอสถที่มากมายเช่นนี้เจ้าคิดว่ามันง่ายนักหรือไงฮะ
แล้วมันเช่นไรกันล่ะฮะ
ก็ได้ ครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่ง หากเขาไม่สามารถปรุงโอสถออกมาได้ ถึงตอนนั้นเขาก็จะกลายเป็นทาสของข้า
ในขณะที่โอสถกำลังก่อกำเนิดรูปร่างออกมา ท่านเคยคิดที่จะประทับค่ายกลเข้าไปบ้างหรือไม่ล่ะ ชีพจรโอสถก็เป็นเพียงค่ายกลที่ย่อส่วนลงไปก็เท่านั้น มิเช่นนั้น ทำไมมันถึง ดำรงอยู่ได้อย่างยาวนานใช่ไหมล่ะ
ประทับค่ายกลเข้าไปยังในโอสถอย่างนั้นหรือ
ชีพจรโอสถน่ะ ปกติแล้วจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ในขั้นตอนการปรุงโอสถนั้น ย่อมต้องใช้ค่ายกลเช่นเดียวกันกับนักสร้างศาสตราวุธ ซึ่งพวกเขานั้นก็ใช้ค่ายกลเช่นเดียวกัน ค่ายกลเหล่านี้ตั้งแต่บรรพกาลมันเป็นการช่วยเหลือในการสร้างสิ่งเหล่านี้ แต่ข้าใช้ค่ายกลช่วยเหลือเพราะว่าข้าตั้งใจที่จะสร้างโอสถ ที่มีชีพจรโอสถขึ้นมา และเพลิงแห่งปานจิตสัมผัสนั้นจะเป็นสิ่งที่ช่วยบอกว่าค่ายกลใดเหมาะสมในการก่อกำเนิดชีพจรโอสถ เมื่อโอสถเริ่มขึ้นรูปร่างแล้ว ข้าก็จะทำการประทับค่ายกลขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ
อะไรกันเนี่ย แต่ทำไมข้าถึงไม่เคยคิดถึงเรื่องพวกนี้มาก่อนเลย
ข้านั้น ไม่ได้ใช้ปานเทวะเช่นท่าน ข้าก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าผลลัพธ์ของมันนั้นจะเป็นเช่นไร แต่การก่อกำเนิดชีพจรโอสถนั้นมันจะต้องมากขึ้นอย่างแน่นอนนะ
หากว่าเป็นเช่นนั้น ข้าคงจะต้องลองดูหน่อยแล้วล่ะ ใช้รูปแบบข่ายกล5รูปแบบ ไม่ใช่สิ3รูปแบบอย่างนั้นเด้อ จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามความรู้สึก
หลายวันต่อมา เฮ้ย บ้าเอ้ย ทำไมถึงทำไม่ได้สักทีนะ
<laughs> ข้าทำสำเร็จแล้วล่ะเจ้าเด็กน้อยวิธีการของเจ้านั้นมันวิเศษอย่างมากเลยล่ะ <laughs> เพียงเท่านี้ข้าก็สามารถทำการปรุงโอสถที่มีชีพจรโอสถออกมาได้แล้วล่ะ <laughs> ท่านปรมาจารย์ข้ามารับโอสถในส่วนของเดือนนี้นะ ฮะจะว่าไงนะ ขออภัยท่านปรมาจารย์ข้าจะออกไปเดี๋ยวนี้นี่แหละครับ จะรีบไปไหนแล้ว มาดื่มน้ำชากันก่อนสิ ท่านว่ายังไงนะผู้อาวุโสจงเอา นี่เจ้าใช้ไปทั้งหมดกี่ส่วนแล้วล่ะเนี่ยฮะ
ที่ผ่านทั้งหมดก็ ประมาณ 1,800 ส่วนนะ
โอ้ มีโอสถเพิงอำลา มากกว่า600 ถึง 700 เม็ด ที่ถือกำเนิดชีพจรโอสถ
มากมายถึงเพียงนั้นแล้วมันยังไงกันล่ะ ที่ข้าต้องการก็คือโอสถที่กำเนิดเมคาโอสถ
แม่นางผู้นั้น คงจะมีความสำคัญกับเจ้ามากมายเลยสินะ
วิญญาณของข้าและนางนั้นเชื่อมประสานกันนะ ท่านคิดว่ามันสำคัญหรือไม่กัน
โซ่ผนึกวิญญาณนี่เอง
อะหา ที่แท้แล้วท่านก็ทราบเรื่องนี้อยู่แล้วอย่างนั้นหรือ
มันเป็นเคล็ดวิชาที่ยอดฝีมือของสมาคมรัตติกาลชั่วนิรันดร์เป็นผู้คิดค้นขึ้นมา ว่าแต่ว่าแม่นางผู้นี้ มีความเกี่ยวข้องเช่นไรกับไอเอ๋อกันล่ะฮะ พวกเจ้านั้นไปพบเจอสิ่งใดจึงได้กลายเป็นเช่นนี้นะ
ท่านผู้อาวุโส เรื่องนั้นนะมันไม่ใช่เรื่องที่ข้าจะสามารถกล่าวได้นะ
เช่นนั้นหรือ ไม่เป็นไรหรอกนะ เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอก ฮะ แล้วเจ้าจะไปที่ใดกันล่ะนะ
ข้าแค่อยาก ออกไปสูดอากาศข้างนอกสักหน่อยหนึ่งนะ ตอนที่ 955
หลังจากที่พยายามอย่างมาก ก็คงต้องการความผ่อนคลาย แม้ว่าข้านั้นจะมีประสบการณ์มากมายกว่า100 ปี แต่มันก็มิอาจเทียบเคียงกับถ้อยคำที่เขากล่าวออกมาเพียงน้อยนิดเลย เขาไร้ซึ่งผู้คอยชี้แนะ การเดินทางออกไปมองหาสิ่งต่างๆข้างนอกนั้น ไม่แน่ว่าอาจจะพบเจอสิ่งที่ช่วย และเป็นคำตอบของสิ่งที่เขานั้นกำลังตามหาก็เป็นได้
นานมากแล้วนะ ที่ข้านั้นไม่ได้พบเจอเจ้า นี่มันก็ผ่านไปกว่าครึ่งปีแล้ว อาการของเจ้านั้น ก็ค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆมันเป็นเพราะว่า วารีสุริยาหยินที่แผ่ซ่านออกมานั้นมันมากขึ้นเรื่อยๆหากข้าไม่สามารถปรุงโอสถที่กำเนิดเมคาโอสถ ข้านั้นก็ไม่สามารถช่วยเหลือนางได้ แม้ว่าจะมีเวลาไม่มากแต่การพักผ่อนนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ข้าไม่เคยขาดการบ่มเพาะความแข็งแกร่งเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่เป็นครั้งแรกที่ข้านั้นได้อยู่ในตำแหน่งที่เปรียบเสมือนคนนอก ดาวดวงนี้มีความรุ่งโรจน์และความเสื่อมโทรม มีผู้คนกำเนิด และก็มีผู้คนที่ตายลง แม้ว่าภายนอกนั้น จะมีวิวที่งดงามเฉกเช่นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของข้าก็เถอะนะ <laughs> ไอ้เจ้าบ้า มาแอบมองข้าได้ยังไงเนี่ย ไม่เคยคิดเลยว่า จะได้ใช้ชีวิตที่ไม่ต้องสนใจในเรื่องใดในหัวนะ หรือว่านี่มันจะเป็นการใช้ชีวิตที่ข้านั้นต้องการมากที่สุดนะ
ตัดภาพมายังอีกสถานที่หนึ่ง
นั่นมัน มังกรเพลิงเนตรมรกตนี่ สัตว์อสูรในขั้นที่8ผู้ฝึกยุทธผู้นั้นมีความแข็งแกร่งทั่วไป มีการบ่มเพาะอยู่ในเขตแดนเหนือมนุษย์ เห็นได้ชัดว่า เขานั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันเลย
เอ๊ะ บ้าเอ้ย จะเป็นจะตายยังไงก็ให้มันรู้ไป เข้ามา การต่อสู้ของชายนิรนามกับอสูรขั้นที่8นั้นได้จบลง ผลลัพธ์ออกมาว่า ช่วยข้าด้วยเถอะ ชายนิรนามผู้นั้น ได้ขอร้องให้หยางไคช่วยเหลือเขา จากนั้น หยางไค ก็ได้ทำการหยดโลหิตสีทองของเขาเข้าไปยังร่างกายของชายนิรนามผู้นั้น
อะไรกัน อาการบาดเจ็บของข้าเหมือนว่ากำลังฟื้นฟูขึ้นอย่างช้าๆเลยนะ
ข้าต้องขอบคุณท่านอย่างมากเลยนะ
ไม่จำเป็นที่เจ้านั้นจะต้องขอบคุณข้าหรอก ข้าต่างหากล่ะที่จะต้องขอบคุณเจ้านะ ข้าช่วยเหลือเจ้าแต่เพียงเท่านี้ เจ้าจะมีชีวิตรอดหรือว่าตายนั้น ทุกสิ่ง ล้วนขึ้นอยู่กับความพยายามของเจ้าเองนะ ข้าไปละ
เอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงต้องมาขอบคุณข้ากันนะ เป็นงงทีเดียว
ตัดภาพ มาที่ผู้อาวุโสจงเอา
<laughs> ได้อีกแล้วสำเร็จอีกแล้วนะ เฮ้ เจ้ากลับมาแล้วอย่างนั้นหรือ ค้นพบวิธีการได้แล้วหรือยังไงกันนะ
ก็ ยังไม่พบหรอกนะ
หากว่ายังไม่พบแล้วทำไมหน้าตาของเจ้าถึงได้ดูร่าเริงเช่นนั้นกันล่ะ
ถึงข้านั้น จะไม่ได้พบวิธีการ แล้วข้านั้นจะมีความสุขบ้างไม่ได้หรือไงนะ แม้จะไม่ได้ค้นพบแต่ข้าคิดว่ามันจะต้องสำเร็จในไม่ช้านี้อย่างแน่นอน
เจ้าหมายความว่าเช่นไรนะ อธิบายให้ข้าเข้าใจมากกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไงกันเนี่ย
ข้านั้นมิอาจอธิบายได้ แต่ท่านจงเบิกเนตรของท่านดูให้ดีล่ะ ดูว่าข้านั้นจะสามารถปรุงโอสถเพลิงอำลาที่ก่อกำเนิดเมคาโอสถได้หรือไม่นะ พบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ